ออมมาเร็วลูกออมมานี่ก่อนลูกเวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
พี่ๆสื่อมวลชนทุกคน ได้เลย
สวัสดีค่ะ
ของ่ายก่อนอีกหนึ่งพรีเซนเตอร์ก่อน
เอาพี่เจน
เป็นไงคะกับ 15 ปี KARMART กับการเป็นพรีเซนเตอร์ของเราด้วย
เอ
ก็ต้องขอบคุณ KARMART นะคะ
กลางลูก
ไคดี้ดอค่ะเป็นพรีเซนเตอร์น้องใหม่นะคะ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับน้องออม
ค่ะ
ก็ดีใจมากเป็นครั้งแรก ที่เจอคนเยอะๆแบบพรีเซนเตอร์ทุกคนเลย ก็ฝากตัวน้องใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ยอด
ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยวันนี้พี่ๆนักข่าว พี่ๆแฟนคลับมาเยอะแยะกันหมดเลย แล้วรวมถึงพี่ๆดารานักแสดงทุกท่านด้วยก็ มากันเยอะค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ค่ะ
เราตกใจกับยอดขายไหมพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๊บถล่มทลายมาก
เอาจริงๆไม่รู้ว่ายอดขายเท่าไหร่
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องว่ายอดขายเท่าไหร่
อ่ะจริงเหรอไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้
เออ
ของไม่พอขายเหรอคะ
ใช่ของไม่พอขาย
จริงปะ
ดีใจมาก แสดงว่าของเขาดีจริง
ไฮ
อ่า
ใช่ ดีใจดีใจดีใจมาก
ให้เราอวยพร
ฝากหน่อย
15 ปี
15 ปีคามา
อวยพรเหรอ ก็ขอให้ KARMART นะคะ แล้วก็แบรนด์ในเครือ KARMART ทั้งหมดเนี่ย ขายดีนะคะ แล้วก็ผลิต ผลิตภัณฑ์คุณภาพแบบนี้ต่อมาให้คนใช้อย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ เช่นกันเลยค่ะ ก็ Happy 15 ปี Anniversary KARMART นะคะ ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยแล้วก็ Go Inter ไปเรื่อยๆค่ะ
นะ
เป็นยังไงบ้างกับเดินทางการไปแฟนมีตทั่วเอเชีย
เอเชียน่าจะทั่วโลก
อืม ก
ยังไม่ทั่วโลกค่ะ
็
แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็เดินทางแถวแถวเอเชียก่อน
อ่า อืม
ก็ดีใจที่เราได้ไปหาเขาเนาะเป็นไงบ้างน้องออม
ใช่ค่ะก็ ถามว่าเหนื่อยไหมอะคือพอเจอพวกแฟนๆเขาก็คือแบบหายเหนื่อยอะค่ะคือมันหายเหนื่อยเห็นการที่แบบเขาอุตส่าห์มารอเราตากฝนตากร้อนตากหนาวมารอเราอย่างเงี้ยมันหายเหนื่อยแล้วยิ่งทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบโชว์ให้พวกเขาดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็รัก
อืม
อืม
รักดีใจที่ได้เจอแฟนคลับค่ะ
เราชินกับคำว่าสนามบินแตกยัง
ใช่
ชินแล้ว
<laughs> เป็นยังไงบ้างมันพอเห็นภาพนั้นแล้วมันแบบตกใจหรือมันแบบ
คือ ออมว่าทุกคนเขาตื่นเต้นมากกว่าเขาก็เลยแบบอยากเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คือเข้าใจได้
แต่ว่าถ้าทุกคนเว้นระยะก็ดีเราจะได้อยู่ด้วยกันได้นานขึ้นเราจะได้มีเวลาแบบโบกมือ bye bye อะไรอย่างเงี้ยถ้าทุกคนแบบมีระยะให้เราเราจะได้เข้าไปหาได้อะไรอย่างงี้
แต่ละเมืองที่ไปมันแตกต่างกันไหม
ต่างไหม
ต่างไหมอ๋อแฟนคลับก็ยังคงต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเหมือนกันค่ะแล้วก็ต่างกันไหมก็
ใช่
แทบจะไม่ค่อยต่างกันเลยต้อนรับดีทุกที่เลยค่ะ
มีสิ่งที่เราต้องเตรียมต้องรับมือไหมอะเพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับที่เข้ามายังไง
มันต้องเตรียมตัวยังไงพอแบบรับกระเป๋าเสร็จแล้วเปิดมาเจอกันแบบหูฝูงชน
อ๋อ ก็
จริง
อืม
อืม
จริงๆอ่ะคือหลิงเข้าใจมากๆเลยการที่เราอ่ะบินไปหาเขาคือโอกาสมันน้อยมากที่เราจะได้บินไปหาเขาถึงประเทศนั้นเลยแล้วก็เขาก็คงอยากเจอเรามากๆอ่ะคือเราเองก็อยากเจอเขาอยากใช้เวลากับเขา
ใช่ค่ะ ใช่
ก็วอนให้แฟนๆแบบคือ อยากให้ดูแลความปลอดภัยด้วยกลัวแฟนๆแบบไม่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ใช่เพราะว่าแบบถ้าสมมติอัดเข้ามาไม่ใช่แค่เรานะที่ล้มคือแฟนๆก็ล้มด้วยแล้วพวกเราก็ช่วยไม่ได้เหมือนแบบคราวที่แล้วที่เราไปประเทศไหนกันสักที่หนึ่งอ่ะคือก็มีแฟนๆล้มแล้วพี่หลิงก็พยายามช่วยเราก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มีแฟนๆลงเออไม่อยากให้แฟนๆเจ็บ
ใช่ค่ะเราไม่อยากให้แบบทุกคนแบบเกิดแบบ hurt นี่เลยไม่อยากให้เจ็บเลยใช่
ใช่
แต่การ
แต่อย่างพอภาพมันออกมาหลายคนก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเราสองคนตรงนี้มีมาตรการยังไงบ้างสำหรับเราหลังจากที่ไปหลายประเทศมาแล้ว
ก็มีการ์ดนะคะแล้วก็ส่วนมากก็ทาง organize เขาก็คงจะคุยกับสนามบินว่าให้แบบจัดระเบียบพี่ๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้อยู่กันเป็นแถวจะได้อยู่ด้วยกันนานขึ้นด้วย
อย่างบางภาพเองเห็นแม่ก้อยเองก็คือแบบถูกเบียดออกมาเลย
เออ ถูกเบียดไปเป็นแฟนคลับแล้ว
<laughs> คุณก้อยโดนกันออกจากแถว
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ เราเจอหน้ากันครั้งแรกพี่ทีมงานเขาอาจจะยังไม่รู้ว่านี่คือคุณแม่หนูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช
เอ อ
่
อย่างล่าสุดที่หลิงโดนปัดที่บอกมีคนเข้ามา
มีคนเข้ามาหมายถึงว่า
ที่มีจุดที่ถึงเนื้อถึงตัวเราอ่ะ
อ๋อใช่ก็มีแล้วก็มี ก็คือเขาพยายามเอาของมาให้เราเป็นตุ๊กตา
อ๋อ
เป็นตุ๊กตาที่เขาตั้งใจมาให้เราแหละแต่ว่าคือเราก็ไม่รู้จะรับยังไงเขาทำอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อใช่
แล้วเราก็รับไม่ได้อะรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือ
ทิกเก็ตใช่
เขาทำอย่างเงี้ย
แป๊บนึงหัวข้อข่าวเปลี่ยนเลยไหมช็อต feel มาก
ไม่ใช่หรออีกอันหนึงหรอก็
ไม่จริงเหรออันนี้เหรอที่บอกว่าที่เหมือนเข้ามาจู่โจมเราที่เหมือนจะมาถึงเนื้อถึงตัว คืออันนี้ป่ะ
เออใช่ไหมใช่ตุ๊กตา
ไม่
หรืออันนี้ไหมหรือคนละ
ไหม
อันนี้คือล่าสุด
อันหรือคนละเคส
ใช่ล่าสุดล่าสุดอ่ะ
ที่แบบตุ๊กตา
ใช่ตุ๊กตาไหมคะ
น่าใช่ตุ๊กตานะ
หนูก็ไม่ค่อยอัปเดตอีก
เหมือนมาโดน
เออ
ขอโทษนะคะ
หน้าเรามาโดนตัวเราเนี้ยเหรอ
หรือว่าเรา
อ๋ออ๋อใช่อันนั้นคือตุ๊กตาที่เขาพยายามแบบให้เรา
อ่า
ใช่แต่เหมือนเขาให้ไม่ถึงเขาก็เลยเหวี่ยงตุ๊กตาอย่างงี้
ใช่แต่ว่าคือด้วย
อ๋อแต่ว่ามันเป็นแค่คลิปในช่วงจังหวะสั้นๆคนคิดว่าจะเข้ามาจู่โจม
เฉย จู่โจม
น่าจะใช่อันนั้นค่ะใช่ใช่เรื่องราว
น่าจะอันนั้นนะคะ
ตกใจ
เปลี่ยนไปแล้วเหรอ
เรื่องเราวเปลี่ยน เรื่องเราเปลี่ยนแล้ว
แต่ความฮอตของเรากระแสดราม่าก็มาตลอดเลยนะ
ก็ <laughs> รอมีไหมอะไรอะไรบ้างอะไรบ้างคะ
หรือว่าที่ใส่แว่นตาเปล่า
เอาอย่างล่าสุดกับกระแสปฏิทินกระแสดราม่าปฏิทินกับพี่โป๊ป
เอาไม่อันอย่างปฏิทิน เอาปฏิทินกับพี่โป๊ป ยังไงบ้าง ที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปเหรอเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
เรื่องราวที่แบบว่าหลิงกับพี่โป๊ปที่อย่างเงี้ยอันนี้พี่โป๊ปใช่ป่าวะ
เกิดกระแส อ่า ดู
อ่าใช่
แนบชิดไปแฟนคลับไม่ค่อยพอใจ
อ๋อ จริงๆมันก็ตามบี <laughs> ต้องตอบอะไรยังไงอ่ะ
จริงๆก็ ตอนนั้นก็ไม่มีใครเป็นอะไร
เออเออเออ
อื
<laughs> ใช่ไหม
ม ไม่ได้คือไม่ได้รู้สึกไม่สบายใจในการทำงานก็คือหลิงไว้ใจคนรอบข้างอยู่แล้ว
ใช
ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักแสดงหรือว่าพี่ๆทีมงานเขาก็คง
่
save เราอยู่รอบข้างตลอด
อืม
แล้วส่วนตัวหลิงเองก็ โอเคไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราถูกแบบไม่ให้เกียรติหรือว่าอะไรคือด้วยที่ว่าเราทำงานในวงการอาจจะมีแบบเวลาถ่ายรูปหรือว่าเวลาทำงานมันก็จะมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันนิดหนึ่งอะค่ะใช่
อย่างท่ายืนที่ยืนอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเซตวางไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่อาจจะด้วยเลนส์มันแคบแล้วก็มันได้แล้วคนเยอะๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ มันอาจจะดูเป็นเลนวายอะไร อืม
แต่ตอนถ่ายตอนนั้นความรู้สึกเราไม่ได้มี
ใช่
moment รู้สึกว่าเออใกล้ชิดกันเกินไปหรือว่าอะไรอย่างงี้
เออใกล้ชิดกันเกินไปเหรอตอนนั้น เออ
ก็อยู่ตามความเหมาะสม
ไม่นะ
ก็คงทำตามความเหมาะสมที่พี่ๆทีมงานให้ทำ
อืม
แต่กระแสดราม่ามันโจมตีหนักไปยังพี่โป๊ปเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงเหรอ
อืมจนช่องสามต้องออกมาร่นออกจดหมายชี้แจงว่าเอออย่าพาดพิงนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
พี่โป๊ป ก็ เออ ตัวหลิงเอง ยังไงจริงหลิงจริงหลิงไม่ได้ติดตามมากขอโทษนะคะเออ
เออไม่ได้ติดตามดราม่า
ใช่หลิงไม่ได้ติดตามดราม่ามากขอโทษเออเขาว่าพี่โป๊ปว่ายังไงนะ
เออ
เขา
หลิง
ไม่
มีคนหยุดไปโจมตีพี่โป๊ปเยอะทาง
ดิสเครดิตพี่โป๊ปหมายว่าไป
เออ
อ๋
ไปว่าพี่โป๊ป
พูดถึงเรื่องอดีตของพี่
อ
เออเรื่องพี่โป๊ปนั่นโน่นนี่อะไร
โป๊ปอะไรเงี้ยไปขุด
เอางี้ลูกแล้ว
ไปขุดเรื่องเก่าๆแล้วโยงมายังเรื่องเรา
เอางี้ลูกฝากบอกถึงแบบคนที่เข้าใจผิดหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับว่าแบบ
ถามอีกแล้วกันหลิง
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับอะไรประมาณนี้ก็ได้คนที่อาจจะเข้าใจผิดว่าแบบนู่นนี่นั่น
ค่ะก็วอนทุกคนนะคะอย่าใช้เขาเรียกว่าคำพูดที่รุนแรงเกินทำให้แบบ จิตใจอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีค่ะส่วนตัวอาจจะต้องอาจจะต้องคือเข้าใจแฟนๆเลยเข้าใจแฟนๆด้วยที่ว่าเราเขาเป็นห่วงเราแหละเพราะว่าเขารักเรา
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจคนอื่นด้วยแล้วก็ เราไม่ทำร้ายใครเราไม่เอาคำพูดตัวเองไปทำร้ายใครค่ะ
อืม
ใช่
อ่ะ
เหตุการณ์นี้หลิงโอเค
อ่ะออมรู้สึกยังไงบ้างออมรู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบว่าพอมันมีดราม่าเงี้ยกลัวคนไม่กล้ามา
เออ เข้าใกล้เราร่วมงานกับเราอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เลยค่ะ คือส่วนตัวหนูกับพี่หลิงก็คือทำงานกับทุกคนได้ปกติเลย แล้วก็รักกันดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงาน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่ามีแฟนๆเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของคนที่ต้องทำว่าแบบชี้แจงอะไรอย่างงี้ละกัน
แต่มันก็ออกจดหมายครับ
อืมจริงๆวันนั้นพี่โป๊ปเขาก็มันจะมีการถ่ายอะไรสักอย่างค่ะพี่โป๊ปก็พยายามแบบช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
หลิ่งก็มองว่าพี่โป๊ปเป็นผู้ร่วมงานพี่ชายที่นิสัยดีค่ะ
อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้นแบบไม่เป็นไรเลยพี่ๆน่ารักกับเรามาก
แต่
ใช่แต่ว่าถ้าหลิงเองรู้สึกอึดอัดหรือว่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะถามเรื่องนี้
รู้สึกไม่ดีแล้วหลิงจะไปแอบกระซิบทีมงานเองใช่ค่ะ
ใช่
ถ้าพี่ถามอันสุดท้ายเลยวันนี้แจกปฏิทินช่องแตกเขาบินกันมาไกลมากรู้สึกไงบ้างดีใจไหม เขามาร้องแต่5 ปีไอ้5 ทุ่ม
นี่
รอของคืนก่อนวันที่
เออ
ข้ามคืนเขารอข้ามคืน
แจกรอข้ามคืนกันเลย
เรารู้สึกไงบ้างเขาทุกเขามาแบบเฝ้ารอ
ทุ่มเทเนาะ
รู้สึกแบบเขาทำกันได้ยังไงอ่ะ แบบทำกันได้ยังไงข้ามคืนเลยนะบางครั้งเรารอแบบร้านอาหารแค่ชั่วโมงเดียวเราก็ไม่ไหวแล้วอะแต่นี่เราบอกแฟนๆตลอดว่าคุณมารอตั้งแต่ตอนกลางคืนคุณผ่านตอนเช้าตอนเที่ยงที่มันร้อนๆตอนบ่ายอย่างเงี้ยก็แบบโอ้โห แบบต้องขอบคุณจริงๆค่ะที่อุตส่าห์มารอกัน
ใช่จริงๆแทบจะทุกงานเลยเขาจะแบบอย่างเช่นสนามบินหรือว่าที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ให้คุณค่ากับแฟนๆที่ตั้งหน้าตั้งตามารอเราเพื่อที่จะมาเจอเราแต่ว่าก็อยากให้แฟนๆดูแลสุขภาพตัวเองหรือว่าดูแลคือไม่อยากให้รอข้ามคืนมากกว่า
อืม ใช่แบบมารอตอนเช้าก็ได
คือเขาเรา ไม่รู้ว่ากลางคืนเขาจะอันตรายหรือเปล่าข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคิวเขาเริ่มแจกบ่าย
้
3อะไรอย่างเงี้ยมาใกล้ๆก็ได้
อืม
ใช่
ทุกคนจะได้ถ้ามาใกล้ๆทุกคนจะได้รวมตัวกันมาใกล้ๆอ่ะจะได้ไม่ต้องมีใครรอนาน อ่า
โอเคครับขอบคุณ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เอา
นี่ไงไม่ติดตามข่าวไง
ลิงออมลิงออมกล้อง ลิงลิงลิงออม
ครับ
กล้องพี่ออฟลูกเนื้อทางนี้ครับน้องกล้องหนึ่งสอง โอเคค่ะสวยมาก
เออมืดมากเลยอ่ะลิงก็เอามาทางนี้ลูกหันมาคู่กันเลยหนึ่งสองสาม
ขอโทษครับ
พร้อมขยับตัวขึ้นมาหน่อยลูก
เออขยับเข้ามา
กล้องพี่นะคะกล้องพี่นะคะมีความสุขค่ะดิ่งมองกล้องพี่ยิ้ม
อ่าลิงเอากล้องพี่อีกทีลูกหนึ่งสองสามเออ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 
ยิ้มให้เขาโบพี่เขาอะค่ะ
LingOrm LingOrm กล้องนี้นะ LingOrm กล้องพี่นะ LingOrm LingOrm กล้องนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
ไล่มาเลยลูก หันขวาหัน
จ้า
หลังมาด้วยนะลูก พี่ยังไม่ได้เลยลูก
อ่ะลิงออมกล้องนี้ลิงออมกล้องนี้ลูกกล้องนี้
ไล่มาเลยลูกไล่มาเลย
เดี๋ยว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 
นี้น้องลูก
เออลิงน่ารัก
อ่ะค่อยๆมาทางนี้ลูก เอามาทางนี้ลูกมา
นี้ลูก
หัน
ลินอ้อมคะ กล้องนี้ครับโอเค
เอาเลยลูก
ได้แป๊บนึงเดี๋ยวนะย้ายก่อน
อ่ะกล้องพี่กล้องพี่ทีนึงลูกมันมืดเมื่อกี้หนึ่งสองนี่ครับกล้องพี่นะหนึ่งสองเก่งมาก
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งตรงกลางก่อนตรงกลางก่อนตรงกลางก่อน โอเคโอเคอ่ะพี่จอยก่อนอ่ะให้พี่ตีต่อพี่ตีต่อด้วยพี่ตี
มีความสุข
อ่ะต่อด้วยพี่ตีนะ อ่ะแต่ตรงกลางอ่ะลูกตรงกลาง ยังค่ะยังค่ะคุณลุงเสื้อน้ำเงินด้วยลูก คุณลุงเสื้อน้ำเงินด้วยลูก
ฝั่งนี้ก่อนรอบสุดท้ายแล้วลูกฝั่งนี้
เดี๋ยวก็ต้องลุงด้วยลูกต้องลุง หลิงออมมือถือลุงหน่อย
เอาจริง ลิงออมสายตากล้องพี่หน่อยสายตาสายตาเออสวยกว่าเมื่อกี้เลย
นี่ไงพี่ก่อน อ่ะต่อไปกล้องพี่ครับผมขออนุญาตจะหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งน้องอีกทีหนึ่ง
โอเคค่ะเรียบร้อย ขอบคุณนะคะทุกคน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ หลิงออมกล้องน้องก่อน หลิงออมมือถือมีอัน
ไปนะลูกโอเค
ลูกอ้อมขา ไปแล้วโอเค นี่กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
โอเคโอเคขอบคุณครับไม่เป็นไรลูกได้หมดแล้ว
กล้องนี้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 ใช้ทุกคนกล้องนี้ใช้ทุกคน ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ พอแล้วค่ะพอค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ